ม้าลายตัวนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โชคดีมากที่ตกอยู่ในมือของสิงโตเมีย ต้องรู้ว่าสิงโตนั้นเป็นราชาแห่งทุ่งหญ้า การที่ถูกมันกินนั้นถือเป็นโชคของม้าลาย มีสัตว์มากมายที่อยากถูกกินแต่ยังไม่มีโอกาสเลย ม้าลายในชาติหน้าจะมีโชคลาภ แต่ฉันไม่คาดคิดเลยสักนิด ม้าลายตัวนี้กลับได้รับความเมตตา ไม่เพียงแต่ไม่ยอมนอนรอความตายอย่างสงบ แต่ยังพยายามดิ้นรนอย่างไม่หยุดหย่อน โชคดีที่สิงโตเมียยังมีทักษะอยู่ ไม่เช่นนั้นจริงๆมันก็หลุดมือไปแล้ว ในเวลานั้นม้าลายก็เงียบลงอย่างกระทันหัน คิดว่ามันยอมรับชะตากรรมของตัวเองแล้ว แต่ไม่คาดคิดว่ามันช่างใจร้ายเหลือเกิน ม้าลายนอนกองอยู่กับพื้นและค่อยๆสะสมพลัง แล้วในขณะที่สิงโตมีผ่อนคลาย มันก็ลุกขึ้นยืนจากพื้นทันที สิงโตมีถูกทำให้ตกใจอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้น ม้าลายโบกสองขาสั้นๆ และเตะท้องสิงโตมีอย่างแรงไม่หยุด ถ้าเป็นสัตว์ทั่วไป คาดว่าม้าลายคงจะหนีไปแล้ว แต่สิงโตมีจะเป็นสัตว์ธรรมดาได้อย่างไร มันใช้น้ำหนักตัว ดึงหัวม้าลายลงไปอย่างไม่หยุด และรวดเร็วทำให้ม้าลายล้มลงอีกครั้ง ในเวลานี้สถานการณ์ของม้าลายไม่ค่อยดี แต่ม้าลายที่กล้าหาญไม่กลัวความยากลำบาก มันพยายามโบกขาและแขนอย่างไม่หยุดเพื่อยืนขึ้นมาใหม่ แต่ไม่มีจุดพยุง หลังจากม้าลายพยายามอย่างหนักเป็นเวลานาน นอกจากการเสียแรงไปเปล่าๆก็ไม่ได้ผลอะไรเลย ถ้าไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ม้าลายคงต้องผ่านประสบการณ์ครั้งใหญ่ แต่การที่ไม่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนั่นแหละคือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หลังจากม้าลายฟื้นความแข็งแรงบางส่วนมันก็พยายามเตะขาหลังอย่างสุดแรง แล้วมันก็ปาฏิหาริย์ขึ้นยืนได้อีกครั้ง สิงโตแม่เกือบจะทรุดทางจิตใจ ทำไมคุณไม่นอนเรียบร้อยล่ะ ทำไมต้องดิ้นรนไปมาแบบนี้ล่ะ เพื่อให้ม้าลายตระหนักถึงความแตกต่างของพลังระหว่างพวกมัน สิงโตแม่จู่โจมด้วยกำลังกัดที่แรงขึ้น ปากของมันเหมือนคีมเหล็กที่กัดแน่นที่คอของมัน ม้าลายรู้สึกเวียนหัวตาพร่ามัวและมองเห็นสีดำ อากาศดูเหมือนจะห่างไกลจากมันมากขึ้นเรื่อยๆ ในความมึนงงมันยังคิดว่าเห็นหญ้ามาต้อนรับมัน สิงโตแม่ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างโล่งอก คิดว่าการล่าครั้งนี้ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ไม่คาดคิดว่าม้าลายจะทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ในวินาทีถัดมา ม้าลายดิ้นรนด้วยการเตะขาหลังอย่างแรงเหมือนกับได้รับแสงสว่างครั้งสุดท้าย กดสิงโตแม่ลงกับพื้นและถูอย่างแรง แม้ว่าสิงโตแม่จะมีผิวหนังที่หนาและเนื้อที่แข็งแรง แต่ก็ทนไม่ไหวกับการเอาแรงแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องปล่อยคอที่กำลังบิดอยู่ ม้าลายที่รอดชีวิตมาได้ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ วิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน สิงโตเมียตามหลังอย่างไม่ยอมแพ้ สำเร็จในการกัดขาหลังของม้าลาย แต่ก็ไม่ได้ผลอะไร ม้าลายเตะขาหลังออกไปและก็สามารถหลุดพ้นได้สำเร็จ คราวนี้แม้สิงโตเมียจะไม่ยอมใจ ก็ต้องมองดูเหยื่อที่เกือบจะได้กินหนีไปต่อหน้า